ฮนาดูเซตสวัสดีครับเป้ครับ
สวัสดีครับ บัมครับ อืม
Reaction Trailer
ครับ อืม
เอาอีก
อืม
เยอะจริงๆ
ครับ
อย่างที่บอกนะครับ เคยพูดไปแล้วในบางคลิปว่าที่อเมริกาเนี่ย เหมือนตอนนี้เขาเอาละ
อืม
เขาเหมือนเขาเปิดโรงภาพยนตร์
ครับ
เขาจะให้แบบคนดูเนี่ย comeback
อืม
สู่โรงภาพยนตร์ละ เรื่องนี้จริงๆเนี่ย trailer มันเคยมีมาแล้วด้วยแต่ว่ามันโดนพิษเลื่อนมา
อืม อืม
ช่วงสถานการณ์โลกที่ไม่ปกติ
ครับ
เออ A Quiet Place Part
ทู
two Final Trailer
อืม
Paramount Pictures คือจบแล้ว trailer สุดท้ายแล้วก่อนฉาย เพราะว่าใกล้ฉายแล้ว อันนี้จริงๆขยับมา เลื่อนมาจริงๆต้องฉายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยเมาส์กัน
ครับ
หนึ่ง สอง สาม go Pharmacy อ๋อนี่น่าจะไอ้นี่ flashback เพราะว่าพระเอกยังอยู่เออ
อืม อืม
นี่ไงของเล่นลูก ที่ไปทำเสียงดังตอนภาคแรก
ที่พาตายเลยอะ
ใช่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  นี่ไงข่าวเพิ่งออก
What happened?
เกิดอะไรขึ้น
The bomb, I think.
โอ้ย เออ flashback ช่วงเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆ
นี่กลับมาสมัยใหม่แล้วมั้ง
เอ้ยลุ้น
I don't know why you came all the way up here.
ชอบมากเลยภาคหนึ่งอ่ะ
ครับ
ไอ้วงอะไรกันวะ
ยังมีคนอื่นอยู่อีก
เฮ้ย อือหือ เฮ้ยมาแล้ว
I never giving up hope.
โอ้ยขนลุก ชอบภาคหนึ่ง ขนาดดูตัวอย่างไปทีแล้วนะ ดูอีกทียังขนลุกอยู่เลย นี่ไงโรงหนังสร้างมาเพื่อหนังแบบนี้เลย ต้องดูในโรง
บิวบิวแล้วกัน
โอ้ย คุ้มค่ากับการรอคอย มาแล้วข้างหลังมึงอะ <laughs> มาแล้ว เร็ว ไม่ทันด้วย <laughs> Only in theaters May ยี่สิบแปด อ่ะ แล้วแบบเดิมนะครับ เฉพาะเรื่องที่เราเนี่ยสนใจเป็นการส่วนตัวน่ะ
อืม
ขออีกรอบ <laughs> ไม่ทันจริงๆ เออ เพราะว่าพูดก่อน Reaction Trailer เนี่ยบอกเลยว่าถ่ายสด
อืม
หมายถึงว่า Reaction สด คือสมมุติมันมี trailer ปล่อยมาก่อนเนี่ย ผมกับคุณบัมเนี่ยก็จะอดทนอดกลั้น
อืม
ไม่ดู
ครับ
มาดูวันที่ถ่ายคลิป
อืม
เลยทีเดียว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้แบบว่าเห็นไปเลยแบบโป๊ะไปเลย และไอ้เรื่องที่ชอบชอบเนี่ยบางทีมันมาเร็วเหลือเกิน อาจจะหรี่เสียงนิดนึง อ่ะขออีกรอบนะครับ จะได้เก็บรายละเอียดอีกหนึ่งที อันนี้เป็นในเมืองเขา อันนี้ก่อนชัวร์ละ
อืมอืมอืม
เพราะว่าพระเอกยังไม่ตายเออ JohnKrasinski ผู้กำกับภาคหนึ่ง
เพลงอยู่ใช่ อืม
ซื้อของแล้วก็มาเช็คข่าว อันนี้ของเล่นนะที่คุณบัมทักใช่ พาตายเลยจริงๆ เรื่องจริงเลยไอ้วีวอวีวอเนี่ย ไอ้นี่เขายังคิดอยู่แล้วเป็นระบงระเบิดเฉยๆยังไม่รู้ว่าเป็นเอเลี่ยน
อื ม
เออ จริงๆเป็นมนุษย์ต่างดาว เป็นสัตว์ประหลาดต่างดาว เออ ซึ่งเรื่องนี้ชมก่อน ภาคหนึ่งเนี่ยชอบมาก
ครับ
เพราะว่าไอเดียมันเก๋
อืม
พล็อตมันเก๋มาก ตาบอด
อืมอืมอืม
ศัตรู
อืม
เอเลี่ยน มองไม่เห็น
อืม
ฟังเอา
ครับ
เฮ้ย คือแบบ มึงคิดได้ไงวะ
อืม
<laughs> โคตรเท่เลย เดินทางไปไหนมาไหน ห้ามมีเสียง
อืม
อยู่บ้งอยู่บ้าน ห้ามมีเสียง A Quiet Place เฮ้ย มึงคิดได้ไงวะ
อืม
คือชอบมากเลย คือแบบเก๋จริงๆ แล้วมันแบบมันลุ้นนะดูแล้ว
อืม
โอ้โห มันลุ้นระทึก
สนุกมาก
มันวืดวาดวืดวาดไปหมดเลยผมดูคุณพ่อ
อืม
คุณพ่อผมชอบมาก ภาคหนึ่งนี่ชอบทั้งคู่ ชอบทั้งพ่อทั้งลูก คุณบังก็ชอบใช่ไหมภาคแรกนี่ครูแบบชอบจริงๆ
ครับ
อ่าอันนี้เราดูตัวอย่างต่อก่อน อันนี้ที่เริ่มเริ่มเกิดเหตุการณ์ละ เออ เออ แล้วก็นักแสดงเด็กคนนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอ่ะ เป็น เป็นเขาเรียกอะไร หูหนวกจริงๆนะ หมายถึงว่านักแสดงจริงๆเลยที่เล่นเป็นลูกสาวเนี่ย
อืม
เออ เก่งเนอะ แสดงแบบ คุยกันได้ acting ได้ด้วย
อืมอืม
บ่งบ่งบ่งบทกันได้ด้วย คือแบบเออ น่ารักว่ะ Emily Blunt อันนี้คนที่ผมก็ชอบมาก ผมชอบจากเรื่องไอ้นี่ ไอ้ Edge of Tomorrow โอ้โห
Edge of Tomorrow
โคตรเท่ เออ ผมรอลุ้น เออ อันนี้ อันนี้มั่วนะ อันนี้ข่าวลือ ข่าวลือ ผมรอลุ้นให้คู่สามีภรรยาคู่เนี้ย เออ พระเอกนางเอกเรื่องเนี้ยเขาสามีภรรยากันนะ
ครับ
ในชีวิตจริงๆเลย JohnKrasinski กับ Emily Blunt เนี่ยเขาแต่งงานกัน เขาเคยมีข่าวลือกันอยู่ ว่าน่าจะมาเล่นในนี่ Fantastic Four
อืม
โอ้โห ถ้าใช่นะ โอ้โห ผมแม่งกรี๊ดเลย ผมชอบมาก Emily Blunt น่ะ ผมลุ้นตั้งแต่กัปตันมาเวลแล้วตอนนั้นน่ะ
อืม
ว่าใช่ไหมวะแหมมาพลิกล็อก
ครับ
เป็นบรีลาสัน
อืม อืม
ก็เอามาเป็นไรโอเค อ่ะ ตอนนี้วะ มาลุ้นอีกต่อหนึ่ง
จะได้เป็นซูซานไหมอย่างเงี้ยเหรอ
Fantastic Four
ครับ
ไม่แน่เว้ยซูสตอมกับลีดริชาร์ดของเราเนี่ยแหละโอ้โหถ้าเป็นคู่นี้นะผมว่าสุดยอดอันอันนี้อันนี้ข่าวลือนะครับข่าวลือโอเคเอาไปต่อไม่รู้ว่าทำไมถึงมาได้มาไกลถึงที่นี่ไม่เหลืออะไรแล้วอันนี้ตัวประกอบเขาบอกอะไรนะแล้ววงกลมอะไรไม่รู้นะแผนที่นิวยอร์กอาจจะสถานที่ที่ไปแล้วแบบอยู่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเออเออเหมือนหาแบบ
อืม ครับ อืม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 
shelter ที่หลบภัยเออเออ
คืออาจจะผ่านตรงนี้มาแล้วแล้วก็อยู่ไม่ได้อืม
แล้วก็กากบาททิ้งว่าตรงเนี้ยผิดละไม่ได้ละอดอยู่อดอยู่อดอยู่แล้วมีเลขด้วยแปดขีดห้าขีดสองศูนย์วันที่ป่ะวะ
ครับ อืมอืมอืม น่าจะเป็นถนน อ๋อเออว่ะสองศูนย์สองหนึ่งว่ะ
หรือเออหรือถนนว่าเออเออเดี๋ยวนะหก
น่าจะวันที่วันที่วันที่สองศูนย์กับสองหนึ่ง
อันนั้นหก ขีดสิบเอ็ด
ใช่ใช่ใช่
ขีดสองหนึ่งเออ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 อันนี้ไม่มั่นใจเขาให้หวยเราอีกแล้วไงเอ
อืม <laughs>
อเจ้าแม่ Emily Blunt ให้เลขมาอีกแล้วเอออันนี้เหมือนออกไปตามหาคนแล้วนี่ไงเขาบอกว่าคนที่คุ้มค่ากับการให้ความช่วยเหลือคือเหมือนอยากไปช่วย
อื ม น่าจะเริ่มช่วยเหลือคน
คนอื่นเหมือนกันว่ายังมีคนที่แบบว่ากระจัดกระจายอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยที่น่าให้การช่วยเหลือเนี่ยมีอีกนี่ไง nerve shredding เลยคือแบบว่าโอ้โหแบบหลอนประสาทกันเลยแบบฉีกเส้นประสาทกันเลย nerve shredding เออจริงๆตอนดูแม่งลุ้นจริงๆภาคหนึ่งเนี่ยแม่งโคตรลุ้นโอ้โหในเสียงเสริงแม่งมาแต่ทีนี้ว่า Predator แต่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 เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้ดาราผิวดำคนนี้เล่นไอ้นี่ Guardian Galaxy
ครับ
ดาราผิวสีคนนี้เออที่เล่น Guardian Galaxy แล้วก็คนข้างหลังที่เล่นไอ้นี่ไอ้ Batman Begins
อืม
เออนี่ดังทั้งคู่เออเออนี่ไงคนผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยแบบว่ายอมแพ้กับโชคชะตาละไม่ไม่ไม่มีความหวังเหลือละนี่
อืม
inspire ให้แรงบันดาลใจกับผู้คนที่ดูนี่คือประสบการณ์ที่โรงหนังเนี่ยผลิตมาให้เลย
อืม
คือเป็นประสบการณ์ที่คุณเนี่ยควรไปดูในโรงมันจะได้แบบตื่นเต้นจอใหญ่ๆเสียงเสริงอะไรมันแบบแม่เราก็อยากดูโรงนะแต่ก็
<chuckles>
สถานการณ์บ้านเรานะเมืองไทยเลยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโรงภาพยนตร์เนี่ยมันเปิดหรือมันปิดหรือมันอะไรยังไงก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหแม่งมาตามล่ากันแล้วเว้ยไอ้เมื่อกี้มันมีไอ้กระโดดตามมาบี้แล้วอันนี้ไงเป็นภาคต่อที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆอ๋อเหมือนดาราสองคนเมื่อกี้เด่นนะเล่นเยอะเอออาจจะมาแบบรวมทีมกันเออไอไอตัวผู้หญิงบู๊แล้วเว้ยลูกตัวลูกสาวคุ้มค่ากับการรอคอยคุ้มจริงๆโอ้โหซีนนี้แม่งโคตรหลอนน่ะแม่งโผล่มาข้างหลังแล้วทุกทีเนี่ยไอฉากไอฉากวิ่งหนีอย่างเงี้ยมันจะต้อง
อืม มันต้องรอด
มันจะต้องรอดปิดสำเร็จปิดประตูทันไอ้รอบนี้แม่งปิดฝาไม่ทันโอ้
อืม ดูดิ
ยโดนมือควักฝาไว้โคตรจี๊ด A Quiet Place Part ทู ใช้คำว่า Part ทู
อืม
ในโรงหนังเท่านั้น Only in Theater เพราะว่า Paramount เนี่ยเขาไม่มีช่องสตรีมมิ่ง
อืมอืม
เหมือนยี่ห้ออื่น ไม่เหมือน Warner Brothers ที่มี เอช บี โอ Max
ครับ
แล้วก็ไม่เหมือนพวก Disney ที่เขามี Disney Plus
อืม อืม
อันนี้เขาลง เอ้ยฉาย IMAX ด้วย โอ้โห จี๊ดจ๊าดเลย พี จี สิบสาม นะครับ อายุต่ำกว่า สิบสาม ต้องมีผู้ปกครองไปดูด้วย เออ แต่ไม่ถึงกับ R โอเค ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ครับ
โอ้ย น่าดู อ่ะแปลคร่าวๆนะครับ จาก description ช่อง Paramount Pictures Official เนี่ยมาจากเหตุการณ์ที่เฉียดเป็นเฉียดตายกันไปเลยที่บ้าน ภาคหนึ่งเนี่ยมันที่บ้านส่วนใหญ่
อืม ครับ
อ๋อ ชื่อ Abbott ผมจำชื่อไม่ได้ละ
อืม
Abbott นี่คือชื่อในเรื่องนะครับ ชื่อ character Abbott Family ที่ตอนนี้คุณพ่อเนี่ยเสียไปแล้ว ตอนภาคแรก
อืม
ตอนนี้เหลือ Emily Blunt เนี่ยคุณแม่ โอ้โห ชื่อลูกนี่อ่านยากเหลือเกิน Millicent Simmonds นี่ไม่รู้น่าจะชื่อผู้หญิงนะ
อืม
โนอาจูปเหรอ จูเป้
อืม
โอ้โห นามสกุลอ่านยากมาก อันนี้ไม่รู้ น่าจะชื่อผู้ชายมั้งโนอา เออ
ครับ
มีลูกสองคน แล้วจริงมีเด็ก เล็กๆเลยทารกอ่ะ อีกคนนึง เออเออเออ ตอนนี้ต้องมาเจอกับภัยอันตราย ภายนอกละ โลกภายนอกละ ต้องสู้เพื่อให้อยู่รอดไปได้ และสู้แบบต้องสู้แบบเงียบๆด้วย เอ
<chuckles>
อ แล้วก็ต้องไปผจญภัยกับสิ่งที่ไม่รู้จักแล้ว
ไม่รู้จัก
เพราะว่าต้องออกจากบ้านแล้ว เดินทางแล้วพูดง่ายๆ
อืม
แล้วก็เข้าใจเข้าถึงแล้วว่า ไอสัตว์ คือเขาเรียกเขาเขาใช้คำว่า creatures เว้ย
เคเจอร์อืม
คือเขาไม่ได้ใช้คำว่า alien เว้ย
อืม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 
เขาใช้คำว่าสิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิต
เออ ที่ล่าโดยใช้เสียงเนี่ย ที่เป็นภัยอันตรายที่มากไปกว่านี้ นอกเหนือจาก creatures ที่ล่าโดยเสียงเนี่ย มีอย่างอื่นอีกเขาอาจจะหมายถึงคน
อืมอืม
มนุษย์ด้วยกันก็ได้ เออ Sand Path นี่มันมันเป็นมุกของหนัง
อืม
เวลาเขาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยเขาต้องเอาโรยทราย
อืม
มันจะได้เงียบๆมันจะได้ไม่มีเสียงต้นไม้ใบไม้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
อ่าอ่า อืม
มันถึงเป็นเส้นทางเนี่ยที่เป็นทราย เวลาเขาเดินกลับบ้านกลับบ้านไงถนนเขาต้องเป็นแบบลาดทราย
อืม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 
<laughs> ไม่ใช่ลาดยางมะตอย
อืมอืม
ลาดทราย เออ ตรงนี้อาจจะเป็นคำบอกใบ้ว่าเออพอออกไปผจญภัยเนี่ยอาจจะไปเจอคนมนุษย์ที่แบบชั่วร้ายผู้ร้าย
อืม เจอเจออันตรายอื่นๆอีก
นอกเหนือจากไอ้พวกเวรนี่อีก
อืม
โอ้โหแค่สัตว์สัตว์ประหลาดเนี่ยก็น่ากลัว
อืม ครับ
พออยู่แล้ว ยังมาเจอมนุษย์ด้วยกันทำร้ายกันเองอีก
อืม
เป็นไปได้ เพราะว่าเราเคยคุยกันหลายเรื่องแล้วแบบ เหมือนพวก Walking Dead อย่างเงี้ย
อืม
แทนที่จะร่วมมือกันนะคน
ครับ
สู้กับซอมบี้กลายเป็นว่ามนุษย์นี่แหละ
อืม
ที่ทำร้าย
ตีกันเอง
ตีกันเองห้ำหั่นกันเองเออมันเนี่ยธรรมชาติมนุษย์มันเป็นซะอย่างนี้เออ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็โอเค เราเรียกตามเขาแล้วกันว่า เราเรียกสัตว์ประหลาดแล้วกันนะ
อ่า
creature มันแบบสิ่งมีชีวิต
ครับ
ที่ล่าด้วยเสียงเออเราเรียกสัตว์ประหลาดแล้วกันเราไม่เรียกเอเลี่ยนก็ได้โอเคเรียกตามเขาแต่จริงๆมันเอเลี่ยนนะมันเหมือนเราแต่เราไม่รู้เขาไม่เฉลย
อืม อืม ครับ
ว่ามันมาจากไหนเออว่าใช่ใช่ใช่
อืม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  เดี๋ยวหนังอาจจะต้องมีเฉลย
ภาค ภาคหนึ่งไม่บอก
ใช่ใช่ใช่
ภาคหนึ่งไม่ได้บอกว่ามาจากไหนที่มาที่ไปเออเออเออภาคนี้อาจจะเฉลยเพราะว่ามันมีซีน
ครับ
flashback อะเยอะ
อืม
ซีนย้อนความอะเยอะเลยว่าเริ่มเรื่องอะทำไมถึงไอ้พวกเวรเนี่ย
อืมอืมอืม
ออกมาล่าคนกินคงกินคนกันวะเพราะอะไรเออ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 น่าดูมากอ่ะให้คะแนนความ
อืม
hype หน่อยเรื่องนี้ไม่ต้องคุยกันสิบเต็มสิบ
<laughs>
โอ้ย
ครับ
ภาคหนึ่งชอบซะขนาดนั้นคุณบ้าไม่กี่คะแนน
ครับ สิบครับ
โอ้ไม่ต้องคุยกัน
ดูเลยรอเลย
สิบเต็มสิบเรื่องนี้บอกเลยว่ามันประทับใจมาจากภาคแรก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคสองเนี่ยโอ้โหน่าดูสุดขีดเลยอ่ะเช็คข้อมูลมาแล้วเรียบร้อยผู้กำกับคนเดิมโอเค
ครับ อืม
ค่อยอุ่นใจหน่อยใช้คำนี้เพราะหนังใหญ่บางเรื่องเนี่ยเวลามีภาคต่อเนี่ย
ครับ อืม
ชอบเปลี่ยนผู้กำกับ
ครับ
แล้วมันก็จะแบบผิดหวังบ้างอะไรบ้าง
อืม
อ่ะอันนี้ผู้กำกับคนเดิมเลยสามี Emily Blunt นี่แหละ JohnKrasinski เนี่ยแหละเออกำกับภาคหนึ่งในปีสองพันสิบแปดแล้วก็ภาคสองจริงๆต้องฉายปีที่แล้วแล้วก็เลื่อนขยับมาภาคแรกเนี่ยเล่นด้วย
อืม
เป็นตัวพ่อนี่แหละ
ครับ
เล่นเป็นทั้งสามีในจอ
อืม
นอกจอกันไปเลยอุตสาหกรรมในครัวเรือนเล่นง่าย ภาคนี้ไม่เล่นแล้วเพราะบทในบทเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
กำกับอย่างเดียวล้วนๆภาคสองผู้กำกับคนเดิมเพราะฉะนั้นน่าจะไว้ใจได้
ครับ
ว่าน่าจะแจ๋วไม่แพ้ภาคแรก
อืม
โอเคเดี๋ยวรอเราดูก่อนเดี๋ยวมารีวิวให้
อืม
จะดูที่ไหนอะไรยังไงยังไม่รู้เลย <laughs> ขอดูสถานการณ์โรงภาพยนตร์ไทยก่อนดิโรงภาพยนตร์กรุงเทพ
ครับ
ก่อนว่ามันอะไรยังไงแค่ไหนเออเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ถ้าดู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 อยู่แล้วแต่ไม่รู้ดูเมื่อไหร่
ครับ
รีวิว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก่อนจากไปนะครับขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามกด subscribe ไว้ให้ช่องโอ้โหมันเป็นแรงพลังกำลังใจจริงๆที่ทำให้เราเนี่ยเดินหน้าลุยกันมาถึงเลขแปดร้อยเข้าไปแล้วโอ้โห
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าแม่งจะมีวันนี้ <laughs> สุดยอดเลยไม่ครบสี่เดือนเลย
อืม
ขอบคุณจริงๆขอบคุณมาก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 ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่เมาส์มอยคุยกันคลิปนี้เมาส์หน่อยภาคหนึ่งดูหรือเปล่า
อืม
ชอบแค่ไหนผมคุณบ้าไม่ชอบมากภาคแรกประทับใจสุดๆใครที่ดูภาคหนึ่งแล้วภาคนี้ไม่พลาดใช่ไหมพิมพ์มาเมาส์กันพี่ดูอยู่แล้วค่ะดูอยู่แล้วครับรอกันเลยครับพี่รอกันเลยครับพี่เออเมาส์มอยได้เต็มที่หรือใครที่ชอบช่องเราเนี่ยอยากช่วยเหลือช่องนะครับตอนนี้มีสองวิธีฟรีง่ายๆแชร์คลิป แชร์ช่องออกไปให้เพื่อนๆของคุณคุณทุกคนเนี่ยแนะนำช่องเราไปให้เพื่อนๆทุกคนรู้จักกันว่าเออเฮ้ยนายเธอลองมาดูช่องนี้พี่เขาทำมาเกือบเกือบสี่เดือนแล้ว
ครับ
เก้าสิบคลิปเข้าไปแล
อื้
ว
ม
เก้าสิบคลิปเข้าไปแล้วไม่น่าเชื่อ
ครับ
เดี๋ยวร้อยคลิปแจกของดีกว่า <laughs>
<laughs>
ช่องเราแม่งบ้าแจกอยู่แล้วโอ้โธ่เดี๋ยวหาของในห้องนี่แหละ
อืม
<laughs> เดี๋ยวค้นก่อนคุยก่อนเออเดี๋ยวครบหนึ่งร้อยคลิป
<chuckles>
เดี๋ยวอาจจะมีแจกของ
ครับ
บอกใบ้ไว้เออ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 
อืม
ไปแบบว่าเอออีกหนึ่งวิธีบอกใบ้ไว้เลยนอกจากแชร์ช่องแชร์คลิปกดไลค์แฟนเพจ
ครับ
Facebook
อืม
หนึ่งทีท้วนจึ้งเสร็จเลยและเดี๋ยวกิจกรรมกิจกรรมแจกของแจกของเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นกันในนู้น
ครับ
ใครที่กดไลค์แฟนเพจ Facebook ไว้เนี่ยจะได้มาร่วมสนุกกัน
อืม
ของที่ระลึกจากช่องช่องเราแจกเรื่อยๆ
ครับ
เออแต่ไม่ไม่ไม่มีบอกล่วงหน้า
<chuckles>
อยากรู้อยากอะไรก็ต้องติดตามกันเอาเอง
อืม
กดไลค์แฟนเพจไว้นะรับรองนะไม่พลาด บอกใบ้ไว้เลยว่าครบหนึ่งร้อยคลิปเมื่อไหร่เดี๋ยวมีอีเวนต์เซอร์ไพรส์มาเล่นกันอีก
อืม
มาร่วมสนุกกันอีกกดไลค์แฟนเพจ Facebook ไว้เพราะว่าผมอัปเดตทั้งสองที่อยู่แล้วบางทีจะอัปเดตในแฟนเพจ Facebook เนี่ยก่อน
ครับ
ด้วยซ้ำเออหรือใครเพิ่งมาเจอเราคลิปนี้คลิปที่หนึ่งคลิปแรกเลยแล้วแบบโอ้โหถูกใจกันโหพี่เรื่องนี้ชอบเหมือนกันนี่หว่ารอดูเหมือนกันเลยครับรอดูเหมือนกันเลยค่ะ ถูกใจเราถูกชะตาเราเพิ่งมาเจอกันเนี่ยไม่มีปัญหา ยังลังเลที่จะกดติดตามให้ช่องเราเนี่ยอบอกตรงนี้เลยว่าไม่ต้องลังเลแล้วครับทุกคนอย่าลืม
Subscribe
Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ
กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ รีวิวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์.